สวัสดีครับกินจอย by joe channel ครับผม เป็นไง บรรยากาศในไต้หวันช่วงบ่ายๆครับ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆเดี๋ยวให้ไอโจสิให้เบิ่งบรรยากาศ ลมอันร่มรื่นครับบรรยากาศร่มรื่นของประเทศไต้หวัน เป็นไงลมพัดเย็นดีครับมื้อนี้มีฝนตก ปล่อยๆนิดหน่อยครับ แล้วก็ช่วงบ่ายๆนี่ก็คืออากาศร่มเย็นมากมายครับ ก็คือ พามาเก็บบรรยากาศ ที่ร่มเย็น สบายอกสบายใจครับ เวลา เราเบิ่งแล้วก็ สิมีความสุขครับ มีความร่มรื่นในจิตใจมันสิดีขึ้นเนาะ มื้อนี้บ่มีกินครับบ่มีเมนูมานำเสนอ แต่ว่าไอ้โจมี เรื่องเล่าให้ฟังมากกว่าเนาะเพราะว่า หลายๆคนก็ คอมเมนต์ถาม มาบอกอยากให้โจเล่าประวัติของไอ้โจเนาะอันนี้ผมก็คิดว่ามันน่าจะถึงเวลาถึงโอกาสแล้ว ใส่สร้อยอีแม่ไว้ <laughs> เห็นบ่งามบ่สร้อยคุณแม่สินเดี๋ยวกลับไปสิไว้ให้เพิ่นอย่ามันเสียใส่รักษาไว้เนาะ ก็คือ หลายๆคอมเมนต์มาบอกครับ บอกว่าให้ไอ้โจเว้าประวัติให้ฟังเนี่ยเป็นหยังคือมาเฮ็ดงานไต้หวัน ก็เลยพอดีจังหวะโอกาสดีครับสิเว้าให้ฟังเนาะผู้ใดที่เป็น FC ที่ J Channel เนาะ ที่ J ของ Joe Channel เนาะก็ สนใจอยากฟังก็คือเข้ามาฟังได้ครับก็คนที่ บ่สนใจก็บ่เป็นหยังก็บ่ได้ว่ากันไปก็เป็นแล้วแต่คลิปมากกว่าถ้าคลิปใดมัน เฮาน่าสนใจเฮาเข้ามาเบิ่งถ้าบ่น่าสนใจเฮาบ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับบ่ได้ว่ากันเนาะขอบคุณมากมายครับสำหรับคนเข้ามารับชมคลิปนี้เลยครับเด้อจากใจ Joe Channel ครับ ครับผมเริ่มเลยแล้วกัน เพราะว่า จากที่ คำถามหลายๆคำถามก็คือ ถามไอ้โจบอกว่าเฮ้ยเป็นหยังไอ้โจคือมาไต้หวัน ไอ้โจที่เราตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็ไอ้โจเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์ เกิดจากประเทศอีสาน <laughs> ทางภาคอีสานครับของเกิดที่บุรีรัมย์ครับ เป็นลูกชายสุดท้องครับมี พี่ชาย พี่สาว2คน ทั้งหมดมี4คนครับในครอบครัว ที่ว่าเป็นเครือญาติเป็นพี่น้องกัน พี่ชายคนโต1คนแล้วก็พี่สาว2คนครับไอ้โจคนสุดท้องเนาะ ก็มีพ่อครับพ่อชื่อพ่อคำตันกองคำครับเพิ่นก็ได้ ไปสบายแล้วก็คือ ไปจากโลกนี้แล้วก็คือนั่นแหละครับตามที่ว่านั่นแหละก็คือไปสบายแล้ว คุณพ่อคำตันกองคำ ก็ เป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดงานต่างประเทศคือกันแหละพ่อผม ไปเฮ็ดหลายประเทศครับ ไป ประเทศ จำคร่าวๆนะ ที่เพิ่นเล่าให้ฟังนะ ไปซาอุสิงคโปร์ครับล่าสุดที่ว่าไปสิงคโปร์กลับมาก็คือ ได้ของมาหลายอย่างอยู่ แต่เสียภาพขึ้นในเบิ่งดอกเพิ่นไปหาปลาอีพ่อไปหาปลาได้ปลา ลงรูปปกเก่าเพิ่น หาปลาก็คือชีวิตคือของผมนี่แหละ เคยเฮ็ดงานต่างประเทศคือกันไปหาปลาได้ มาก็เก็บเงินเก็บทองไปถ่ายรูปภาพไว้หลายรูปครับ สิ่งที่ได้เห็นก็คือโทรทัศน์สีเครื่องแรกของ จะว่าของหมู่บ้านเลยก็ได้นะเพิ่นซื้อโทรทัศน์สีครับบ้านโจมีโทรทัศน์สีเครื่องแรกครับพอซื้อมาจากสิงคโปร์ครับโอ้สุดยอดครับ แล้วก็ คุณแม่สินครับแม่สินกับแม่โจล่ะตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อเสียไปแล้ว คุณแม่มี แม่มีชีวิตอยู่ก็ ตอนนี้ก็เป็นโสดครับก็ <laughs> โสดว่าซั่น 80แล้ว ก็มีคุณแม่คนเดียวครับไอ้โจต้องดูแลรักษาเพิ่นครับก็ให้ได้ 100% ให้มากที่สุดให้มีความสุขบ่ให้เมื่อยล้าแล้ว ชีวิตบั้นปลายครับคุณแม่สิงห์ก็น่าฮักน่าฮักครับตอนนี้ก็มักเฮ็ดบุญครับ เฮ็ดบุญชอบเฮ็ดบุญเข้าไปวัดไปวาไปประจำ ก็ดีใจหลายเพิ่นมักไอ้ พับรูป ไอ้พับอิหยังเขาเรียกว่าพวก ของที่ว่าไปเกี่ยวกับงานบุญงานวันน่ะเพิ่นสิเป็นคน support อันนั้นมากกว่า เฮ็ดหลาย แล้วก็ชีวิตของไอ้ joe channel ก็คือเรียนจบครับแค่ม.ปลายครับม.ปลายเงินทองบ่มีบวกกับปึกพร้อม ผู้เฒ่า เพิ่นอยากส่งอยู่แต่ว่าไอ้โจบ่เอาเรียน อย่างน้อยฟังไว้เด้อการที่ไม่รักเรียน การที่บ่รักเรียนก็คือจะเป็นคือไอ้โจล่ะต้องระหกระเหินเร่ร่อนครับมาทำมาหากินต่างประเทศครับ ก็เป็นลูกจ้างเขา หาเงินหาเช้ากินค่ำครับ ก็พยายามถ้าผู้ใดมีโอกาสเรียนเด็กน้อยฟังไว้ ถ้าผู้ใดมีโอกาสเรียนพ่อแม่มีฐานะแน่ก็ให้ตั้งใจเรียนครับไอ้โจฝากบอกไปนำ เพราะว่าโอกาสเฮาคืออนาคตอนาคตบ่แม่นอนาคตพ่อแม่เด้อนาคตเฮานั่นล่ะถ้าเฮาตั้งใจเรียนขยันขันแข็ง อาจารย์สั่งสอนวิชาหยังก็ให้จดจำให้ ไตร่ตรองให้ทบทวน ทุกอย่างก็สิมีผลประโยชน์แก่เฮาครับพ่อแม่ก็คือเป็นแค่กำลังหลักที่ส่งเสียเฮา เฮามีโอกาสอย่างคนมีฐานะดีๆเนี่ยก็ฟังไอ้โจไว้ให้ขยันตั้งใจเรียนศึกษาเล่าเรียน ให้ได้มากที่สุดอย่าให้พ่อแม่เพิ่นผิดหวัง ความดีความทุกอย่างที่เฮาเป็นผล ส่งกลับมันสิส่งกลับหาตัวเฮามันบ่ได้ส่งกลับหาพ่อแม่ พ่อแม่แค่ใบเบิกทางแล้วก็ส่งให้เฮาไปถึงจุดหมายแค่นั้นเอง ฝากไว้ แล้วก็ ไอ้โจก็เข้าเรื่องผมต่อเนาะ ผมก็เรียนจบม.ปลายครับแค่ม.ปลายครับฐานะทางบ้านก็คือจั่งว่านั่นล่ะยากจนครับบ่มีทรัพย์สมบัติบ่มีที่นาที่ดินอิหยังมากมายดอก ก็ มีแต่ตัวเปล่าๆแหละครับถ้าเว้าตรงๆก็ระหกระเหินครับเรียนจบเสร็จแล้วก็คือมาทำงานที่ชลบุรีครับ จบม.ปลายก็คือมีอ้ายชายคนหนึ่งเพิ่นพามาเฮ็ดงานชลบุรีเลย เฮ็ดอยู่ชลบุรีหลายปีอยู่ 6-7 ปีนี่ล่ะก็ อยู่ระดับหนึ่งก็ ทำงานไปเก็บเงิน พอได้ใช้บ่ได้ให้แม่ส่งบ่ได้ส่งให้แม่ใช้ซ้ำ แค่เจ้าของได้ใช้เพราะว่าอีพ่ออีแม่เพิ่นออกก่อนออกจากบ้านเพิ่นบอกว่าบักหล่าถ้าไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ เอาตัวรอดได้ก็ดีแล้วล่ะบ่ต้องส่งให้พ่อแม่ใช้เพิ่นก็บ่ว่าดอกเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะไอ้โจก็ทำตามคำเว้าเพิ่น ก็คือบ่ได้ส่งให้เพิ่นใช้ ครับเป็นลูกที่บ่ค่อยดีครับเป็นลูกที่บ่ดีก็รู้ตัวอยู่ ก็มาอยู่ชลบุรี 6 7 8 ปีครับ เฮ็ดงานอยู่ ในห้างใหญ่ๆแห่งหนึ่งน่ะใจกลางเมืองชลแล้วก็ หันเหมาอยู่โรงงานในอมตะนิคม ครับก็ เฮ็ดอยู่หลายปีนั่นแหละคือจั่งผมว่านั่นล่ะก็ สุดท้ายก็ ระหกระเหินมาฮอดไต้หวันครับ จากเหตุการณ์ที่ว่า คบแฟนครับคบผู้สาว มหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งครับเอกชนครับอยู่ในชลบุรีล่ะมีมหาลัยเดียวล่ะ ก็ รู้จักกันคบกันมา3 ปีจน4 ปีแก เรียนจนจบเนาะไอ้โจทำงานใต้ดินเนาะทำงานมืดเนาะสายมืดเนาะ ก๊อปแผ่นซีดีขาย อันตรายบ่ก๊อปแผ่นซีดีขายครับ อาศัยเขาเจ้าก็เฮ็ดงานใน <laughs> นั่นล่ะก็เลี้ยงชีพเจ้าของมาแล้วก็เฮ็ดงานโรงงานด้วย ก็คบกันมาจนแกเรียนจบปี4ครับ เพิ่นก็เรียนจบ จังหวะก็คือพอเรียน จบแล้วก็คือ เกิดปัญหากันคือว่าล่ะ เราไปกันไม่ได้แต่ว่าทางแม่เพิ่นมักไอ้โจหลายเกือบถึงได้แต่งงานครับแต่ว่าบ่ได้แต่งเพราะว่า ผู้สาวเพิ่นผู้หญิงขอเลิกก่อนก็คือ เขาก็ ขอร้องจนน้ำตาหยดสุดท้ายครับเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนใจเขาเปลี่ยนแล้วก็คือต้องเปลี่ยนเนาะบ่ได้ว่ากันเนาะ สุดท้ายครับประชดชีวิตครับขออีพ่ออีแม่มาบินมาที่ไต้หวันครับ เป็นไงใจโจ เพราะผมเคยคิดว่าปกติเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่บ่จำเป็นต้องมาต่างประเทศก็คือพออยู่หาอยู่หาอยากหากินได้แต่ว่า จากความน้อยเนื้อต่ำใจที่ว่ามันเกิดกับปัญหาชีวิตเรา ทางอีพ่ออีแม่เพิ่นอยากให้เรามาต่างประเทศ จะเลยร่อนตามเพิ่น แต่ความคิดของไอ้โจคือผมคิดว่าผมอยู่ประเทศไทยผมก็หากินได้บ่จำเป็นต้องออกมานี่ แต่ปัญหาก็ ผลสะท้อนมันออกมาก็คือ เลิกกับแฟน คือเขาขอเลิก ก็เลยประชดเจ้าของก็คือ เอาตามคำเว้าของอีพ่ออีแม่มาต่างประเทศครับไอ้โจก็เลยได้บินมาไต้หวันครับ มาไต้หวันตั้งแต่อายุ20 25 26 26นี่ละมั้งบ่แน่ใจคือกันลืมแล้ว กลับมาครับมาไปไปกลับกลับมาไปไปกลับกลับก็อยู่ในไต้หวันโดนแล้วครับตอนนี้ครับก็ เฮ็ดงานหาเงินเหมือนเดิมครับไอ้โจก็เฮ็ดงานหาเงินครับ ก็ เฮ็ดอยู่พักหนึ่งแต่พอท่านได้เสียตอนนั้นไอ้โจมาเฮ็ดงานอยู่ประมาณ3ปีหรือ4ปีพอเพิ่นเสียไอ้โจก็แต่ว่ากลับไปทันอยู่ช่วงเพิ่นเสียก่อนเพิ่นสิเสียนี่ไอ้โจกลับไปทันเพิ่นบินกลับไปทันเพิ่นท่าไอ้โจ ก็คือไปสั่งเสียไปสั่งลากันอยู่เพราะไอ้โจสั่งลาเสร็จเพิ่นก็นอนหลับไปเลยก็คือบ่ทรมานครับไอ้โจดีใจหลาย ครับก็จากนั้นมา ก็พ่อสิเสียผมก็ได้บวชให้เพิ่นอยู่ ก่อน ไอ้พ่อเพิ่นจะเสียผมได้กลับไปบวชก่อนรอบหนึ่งบวชพระนี่แหละให้เพิ่นเพราะว่าไอ้โจ ไปบวชพระข้าวหม้อแกงหม้อดอกบ่ได้จัดงานหยังดอกก็คือบ้านบ่มีฐานะเนาะบ้าน ก็คือเฮ็ดแค่ตามกำลังเจ้าของน่ะบ่ถึงมีงานโฮงงานแห่ก็คือไปบวชมีแต่ญาติพี่น้องกันอย่างเงี้ย เสร็จสรรพพอบวชตอนช่วงนั้นพ่อไอ้โจป่วยอยู่ ป่วยเป็นมะเร็งครับก่อนเพิ่นสิเสียเพิ่นเป็นมะเร็งก็คืออาจสิเว้า วกไปวนมาเนาะก็ทำความเข้าใจจักหน่อยเนาะ เพิ่นเป็นมะเร็งที่พ่อผมอะขั้นสุดท้ายช่วงที่ผมกลับไปบวชน่ะเพราะว่าผมรู้แล้วว่ามันบ่ทันแล้วก็คือต้องไปบวชให้เพิ่น ก็ขอบินไปบวชประมาณ14 10มื้อได้บวช10มื้อเพราะมันลาโดนบ่ได้เพราะว่าเราบินไปขอลาไปบวชซื่อๆขอลาไปพักร้อนอะ โรงงานเขาบ่ให้ลาโดนครับก็คือ บวชประมาณ10มื้อครับไป10มื้อ ทั้งหมด12มื้อแล้วมื้อบวชบ่นับมื้อสึกบ่คิด ก็คือในบวชนั่น10มื้อก็คือเฮ็ดอย่างเคร่งครัด ตื่นเช้าตี 4ทำวัตรเช้าทำวัตรแลงก็คือเฮ็ดเต็ม 100% เลย ก็ดีใจครับ บวชให้พ่อเสร็จ หลังจากนั้นบ่โดนเพิ่นก็ ล้มลงนอนเสื่อแล้วก็ รอไอ้โจกลับไปพอไอ้โจกลับไปเบิ่งใจแล้วเพิ่นก็ไปเลยก็นอนหลับไปเลยบ่ทรมานดีใจหลาย ได้สั่งเสียกันพร้อม ครับก็ มีประมาณนี้แหละชีวิตคร่าวๆของไอ้โจนะบ่ได้มีหยังมากมายครับ เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงบ่ต้องเว้าหรอกเนาะเพราะว่า ก็บ่ได้คุยหยังกันมากมายเรื่องผู้หญิงก็แค่นั้นจากจบไปก็คือคบคนหลายอะผู้หญิงก็ผมบอกตรงก็คือคบหลายแต่ว่าก็แค่คบกันบ่มีหยังมากมายบ่ได้ถึงว่า ถึงขั้นนั้นแต่ว่าที่ผู้หญิงคนที่บอกให้ฟังก็คือ มักเขาหลายอยากถึงเกือบถึงแต่งงานแต่บ่ได้แต่งก็บ่เป็นหยังครับเนาะบ่ว่ากันเนาะ มีหยังอีกวะ หมดแล้ว ส่ำนั้นล่ะชีวิตคร่าวๆก็เลยมาระหกระเหินอยู่ไต้หวันประมาณนี่แหละอยู่จนเดี๋ยวจะกลับแล้วเร็วๆนี้ coming soon คงสิบ่ถึงปลายปีครับไอโจถึงพบเวอร์ชันที่ไทยเนาะ ตอนนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกคลิปที่ว่าผมไปส่งเงินผมจะสั่งสตูดิโอครับสตูดิโอไอ joe channel บ่มีหยังหรอกคือสร้างครัวนี่แหละครับ สร้างครัวก็โทรให้ทางบ้านเฮ็ดแล้วบอกให้เพิ่นเฮ็ด เริ่มจากอันนี้ ตอนนี้เฮ็ดไป 80% แล้วครับเกือบ 100% แล้ว เพิ่นก็เอาดินมาเท เอารถมาเอาดินมาลงแล้ว ลงดินเสร็จก็เทพื้น เฮ็ดโครงเฮ็ดคาน ใส่สังกะสีดอกครับมุงสังกะสีเฮ็ดง่ายๆต่อครัวออกไปเฮ็ดครัวน่ะบ่ได้เฮ็ดหยังดอกเฮ็ดครัวเฮ็ดไว้สำหรับไอ้โจเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังออกมานั่นแหละ ต่อไปคนคุมงานก็ ยายศิลป์นะครับคุณแม่คุมงานค่าแรงเพิ่นมื้อละพันเด้นั่นน่ะ <laughs> ค่าแรงคุมงานมื้อละพัน พันกีบ ประเทศลาว มื้อละ100คิดเป็นเงินไทย ครับก็เฮ็ด จนจะเสร็จแล้วล่ะ 80% แล้วเหลือแต่ติดตั้งไฟครับ คนคุมงานก็ยายศิลป์เฮ็ด ต่อเติมเรียบร้อยครับก็ เห็นตามรูปนั่นแหละไอ้โจเอารูปขึ้นให้เบิ่งดอก ก็บ่มีหยังมากมายครับก็ประมาณนี้ล่ะ ก็ สุดท้ายก็คือ ก่อนจบคลิป ก็คือเร็วๆนี้ครับพบเวอร์ชันใหม่ของ joe channel ครับที่ประเทศไทยแน่นอนครับ หลังจากคลิปนี้ไป มีเซอร์ไพรส์ครับ จาก joe channel ครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคนที่ นั่งฟังเปิดเบิ่งของไอ้ joe channel คลิปนี้เนาะ ก็อาจสิเบิ่งบ่หลายคนบ่เป็นหยังครับก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รับรู้เรื่องเล่าของชีวิตของคนดินๆคนหนึ่งของ joe channel ครับ มีอย่างไรซ้ำนี่แหละครับ <laughs> โอเคแล้ว ครับผมซ้ำนี่แหละขอบคุณมากๆครับสำหรับการเข้ามารับชมช่อง joe channel ครับแล้วก็กดติดตามกด Subscribe แล้วกดแชร์โอ้ตอนนี้ในเพจผมนี่คน เขาไปแชร์คลิปโอ้โหดีใจหลายๆครับก็ ไอโจอาจจะ เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งบ่มีหยังเลย บ่มีหยังก็คือบ่มีหยังเลยเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งแต่ว่ามีคนให้ความสนใจมากมายไอโจก็บ่ได้ว่าหลงระเริงหรอกบ่ได้ว่า เป็นคนโด่งคนดังบางคนให้ผมว่าเป็นคนดังคนนั้นจังซั่นจังซี้จริงๆคือ ผมบ่อยากคาดหวังในตัวผมมากเกินไปเข้าใจบ่ จริงๆผมก็คือเป็นคนธรรมดาของทุกคนนี่แหละเหมือนคนธรรมดาเนี่ยแต่ผมเป็นแค่พนักงาน YouTube คนหนึ่ง ซึ่งผมไปสมัครงานแล้วทำงานออกมาแล้วมีคน ยอมรับมีคนเข้ามาติดตามมีคน ให้โอกาส อันนั้นคือความรู้สึกดีๆที่เขาให้ผมมา ผมก็เฮ็ดไปด้วยใจเฮ็ดไปเต็มร้อยแล้วผลตอบรับออกมาก็คือ ได้เกินร้อยก็คือมีคนให้โอกาส กับหนึ่งนี่ล่ะคือสิเป็นงานของไอ้โจงานหนึ่งจากที่ไอ้โจที่กลับไปไทยก็คือ หนึ่งละตกงานแน่นอนล่ะครับตอนนี้ครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็น่าสิรู้แล้ว กลับไปไทยคือตกงานแน่นอนครับงานที่ไอ้โจสิเฮ็ดต่อไปนี้ก็คือ ทำคลิปลง YouTube นี่แหละครับแล้วก็ อาจสิทำมาค้าขายนิดๆหน่อยๆครับก็ฝากติดตามเบิ่งแล้วกันว่า ผมสิเฮ็ดลักษณะใดก็ คนที่มัก ชื่นชมชอบในการทำสไตล์คลิปของไอ้ joe channel ก็ฝากไว้ฝากเบิ่ง แล้วก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ ถ้าอยากสนับสนุนครับ เนาะ อาจจะเป็นบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับผมก็สิ ทำเสื้อทำหยังออกมานี่ล่ะแล้วก็อาจสิเฮ็ดเป็น ค้าขายนิดหน่อยครับก็เบิ่ง ติดตามเบิ่งไอ้โจสิเฮ็ดหยังออกมาให้เบิ่งเนาะ ฝากไว้คลิปนี้ครับเร็วๆนี้เจอกันที่ประเทศไทยครับ joe channel ครับที่นี่ที่เดียวครับไต้หวัน อาจจะ เร็วๆนี้แหละจากคลิปนี้ลงไป เผลอๆพรุ่งนี้มะรืนเจอไอ้โจที่ประเทศไทยแน่นอนสวัสดีครับขอบคุณครับ